เอามาใช้แทนล็อกเด็กนะฮะ <laughs> ดูดูดูหน้าตา สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับผม Senomolix หรือจะเรียกว่านาโมก็ได้นะฮะ คือวันนี้เราอยู่กับเกม ARK Survival Evolved Map Extension นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะ คือวันนี้เนี่ยเราจะไปจับเจ้ามานากับอู่ ดูนั่นดิ ถ้าไม่ติดว่ามันไม่ไร้ประโยชน์ผมก็อยากจับอยู่นะแต่ติดอย่างเดียวเลยคือมันไร้ประโยชน์เนี่ย ก็ยังดีที่น้องเป็นมิตรนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะไปจับน้อง Managarmr นั่นเองครับผมหรือว่าเอ่อ อ่ะขึ้นภาพแล้วกันนะฮะก็คือ น้อง Managarmr เนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่บินได้ครับผมแต่ทีนี้เพราะว่าคือที่ผมต้องหาจับเพราะว่าผมรู้สึกว่าล็อกเด็กอาจจะไม่เหมาะกับการใช้ในแบบนี้ครับผมผมเลยคิดว่าอยากจะจับ Managarmr มาครับผมแต่ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยนะฮะคือ วันนี้เนี่ยพระพระเอกของเรานะฮะนั่นก็คือเจ้าเอ่อรีเปอร์นั่นเองครับผมแต่ว่า แต่ว่าคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะให้เอารีเปอร์ผมไปแล้วเผื่อโดนมันตีตายเนี่ยมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่กับบ้านผมใช่ไหมฮะผมก็เลยครับผม <laughs> เอาจริงไอ้เครื่องเนี่ยผม craft มาตั้งแต่ตอนอันนี้แล้วแหละ <laughs> craft มาตั้งแต่ตอน part หนึ่งแล้วแต่ว่าผมลืมขึ้นมาให้ดูนะฮะนี่ มันเป็น Tek Clone นะผม Tek Clone ทำหน้าที่อะไร คือมันจะโคลนสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราที่ว่าอยู่บน เอ่อ นี่ครับผม เนี่ย เห็นวงกลมนี่ไหม แล้วคือวิธีการโคลนเนี่ยมันต้องใช้นี่ครับผม Element Shard ในการโคลนนะฮะ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ได้มาจาก เสกครับผม <laughs> คือไอ้อันเนี้ยผมเสกมาตั้งแต่ part หนึ่งแล้วแหละ มาครับผม ปึ๊บ อ่า กด กด E เพื่อโคลนนะฮะ เอาเออ หิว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  เดี๋ยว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  warp ลงด้านล่างก่อนเอ้ยไม่ต้อง warp ลืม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  ลืมลงตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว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  ผมบอกเลยแบบนี้เป็นแบบที่หิวไวจริง ปั๊บปั๊บปั๊บอาหารอาหารอยู่ในตู้ บิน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 โอเค อาหารอยู่ในตู้ อาหารอยู่ในตู้ โอเคแปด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 โอเค โอเค ค่อยดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ โอเคเรียบร้อย โอเค กลับขึ้นไปด้านบนใหม่นะฮะอ๋อ ลืมกินข้าวเลยเมื่อกี้ โอเค มานะฮะ ขึ้นไปด้านบนใหม่ครับผม ขึ้นลิฟต์นี่ ลิฟต์อย่างเท่ นะฮะ โอเคครับผมมา การทำงานของมันก็คือมันจะใช้ Element Shard ในการในการโคลนนั่นเองครับผม ซึ่งวิธีการโคลนนะฮะง่ายๆครับผม กดที่ตัว E อ่ะ ไม่ติด กดที่ตัว E นะฮะ แล้วก็โคลน นี่ อ่า เรียบร้อยครับผม อ่า เรียบร้อยกำลังโคลนอยู่นะฮะ นี่นี่นี่กำลังโคลนอยู่นะฮะ รออีก สองนาทีครับผม ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ ก็ ก็ต้องรอครับ <laughs> มา เดี๋ยวเรามาสำรวจเขตแผนที่กันก่อนดีกว่า Managarmr เนี่ย มันจะอยู่ในเขตแผนที่โซนที่เป็น barrier นี่ นู่นฮะ barrier น้ำแข็งครับผม ฝั่งนี้น่าจะเป็น barrier ทะเลทรายนะฮะ แต่ว่าฝั่งโน้นจะเป็นโดมน้ำแข็งนะฮะ เมื่อกี้ผมเรียก barrier มาตั้งนาน โอเค มาฮะ โอ้ย landing landing โอเค โอเคนะฮะ ตอนนี้กำลังรอโคลนอยู่ รออีกกี่นาทีอ่ะ โอเคครับผมมา เราไป อืม ถ้าจะให้รอมันก็น่าจะนานนะฮะ งั้น skip ไปตอนที่มันโคลนเสร็จเลยแล้วกันนะฮะ ไป
One minute, thirty-seven seconds later.
เรียบร้อยนะฮะสำหรับการโคลน Reaper King นะฮะนี่ จะสังเกตได้นะฮะว่าตัวโคลนเนี่ยจะมีขึ้นนี่นี่นี่ขึ้นคำว่าโคลนนะฮะ ซึ่งแน่นอนนั่นก็คือโคลนสำเร็จนั่นเองครับผม ซึ่งนี่ จะสังเกตได้ว่าตัวโคลนเนี่ยจะเลเวลน้อยกว่าตัวที่ผมอยู่ตอนนี้นะนี่ ตัวต้นแบบนะฮะ เนื่องจากว่าตัวโคลนตัวนี้เนี่ยมันจะโคลนเป็นตัวที่ว่าแบบ ตอนนี้ว่าเราจับ ตอนแรกเลยนะฮะ ก็คืออ่าสมมติ สมมติอย่างเวโรนาซอ <laughs> ตัวล่าสุดเลยนะฮะ เวโรนาซอที่ผมอันนี้ สมมุติอย่างเวโรนาซอที่ผมเพิ่งไปจับมา part ที่แล้วนะฮะ คือถ้าเกิดเอามาโคลนอ่ะ สมมุติตอนนี้มันเลเวลห้าสิบแต่ว่าถ้าเกิดเอามาโคลนมันก็จะเหลือเลเวลแค่สามสิบห้าครับผมหมายถึงตัวโคลนนะ <laughs> หมายถึงตัวโคลนนะไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่ว่าเพิ่งจับนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอาเอ่อนี่ เดี๋ยวผมเอาตัวต้นแบบของเราไปด้านล่างก่อน เอ่อ โอเค เดินเดินเดินปึ๊บอ่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปด้านบนอีกรอบนะฮะ โอเค มา rooftop โอเคไปครับผม กลับขึ้นไปด้านบนอีกรอบ คือรอบนี้เนี่ยอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Reaper อ่ะ อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ตกใจหมด โอเคนะฮะ เดี๋ยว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 อ๋อ มีอยู่พอดีเลย โอเคนะฮะ มา อาจจะสงสัยนะฮะว่ารอบนี้เนี่ย Reaper มันเอ่อมีความสำคัญกับบ้านผมยังไงในการจับ เอ่อเจ้า Managarmr นะฮะ ก็คือความสำคัญก็คือผมจะให้เจ้า Reaper เนี่ยมันเป็นตัวแท้งครับผม เพราะว่าเนี่ยสังเกต <laughs> อยากจะให้ดูอะไรมากเลย ก่อนหน้านี้ผมอยากลองอะไรบางอย่างไงผมก็เลยเผลอเสก เนี่ย <laughs> กาชาคิดต้อนนะผม เสกมาเพียบ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมโห สงสัยเสกเพลินไปหน่อยนะฮะ อยากจะลองอะไรบางอย่างนะฮะ ก็เลยเออสภาพตามที่เห็นครับผม <laughs> โอเคนะมา ก็คือเอ่อทำไม ทำไมเราถึงต้องใช้ Reaper นะฮะ ทั้งทั้งที่ผมจะเอา Rock Drake ไปครับผม เนื่องจากว่า เออ เอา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 ประตูจะพังนั่นแหละ อ่าฮะ ไปเอาไปไปไป โอ้ประตู ประตูจะพังนั่นแหละ สงสัยผมต้องหาอะไรมาทำให้ประตูมัน ซ่อมยังไงอะเนี่ยทีนี้ โอ้ยทำลายทิ้งได้อย่างเดียวด้วย งั้นผมต้องหาหา อืมเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคนะฮะ งั้นจังหวะนี้ผมขออนุญาตเปิด Creative Mode แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมขอทำบ้านก่อนขอทำบ้านก่อน
Two hours later.
โอเคนะฮะเรียบร้อยไป เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่านะฮะไป let's go เอาลืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าบอกนะว่าโอ้โห เอามาตั้งไว้ซะดิบดี ลืมตั้งให้มันเปิดแค่อันนี้ โอเคเดี๋ยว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  auto open ไอตัวนี้เปิดปกติ ไอตัวนี้ auto open don't auto open ปิด อ่าแล้วมันจะอืม โอเค แล้วก็อีกประตูนึง <laughs> เนี่ยจะทำบ้านก็ลืมเช็คเนี่ย เออโอเคโอเค don't auto open ปิดอ่าโอเค อ่าเรียบร้อยผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปทีนี้เราจะเดินทางไปโซนโดมน้ำแข็งกันนะฮะซึ่งมันอยู่ตรงนู้นครับผม ซึ่งแน่นอนถามว่าไกลไหมไกลแล้วผมไปไหมไป <laughs> ชุดกันหนาว เอ้ยอันนั้นอันนั้นตัวอะไรอะอยู่ไทยปะอยู่ไทยอ่าอยู่ไทย เฮ้ยเดี๋ยวถูกมาถูกที่ปะเนี่ย อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเอ้ยไพมอน อันนั้นเป็นอันนี้นะฮะไพมอน gem ครับผมซึ่งเอ้ยมี saber tooth ด้วย เป็นไพมอน gem นะฮะซึ่งเอ้ยไม่ใช่ไพมอน gem เขาเรียกว่า <laughs> ไพมอน gem มาจากไหนอีก <laughs> เอ่อโอเคช่างมันเถอะ มาเรามาหาเรามาหาเป้าหมายของเรากันดีกว่า มา เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ โหเวลเท่าไหร่อะนะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตัวรอบๆก่อนเคลียร์ตัวรอบๆก่อนโอเค มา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  โอ้โหเอาเอาโยนเลยโยนเลยเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยอย่าไปหาเรื่องเขาทั่วดิ อืม เอาไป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  Reaper ผม Reaper let's go ไปเรียบร้อย โอเค เอ้ยลืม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  passive passive เออนั่นแหละอ่าเอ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 อนั่นแหละไม่ตี <laughs> ไม่ตีงั้นผมยิงแทนละเอามา อือโดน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 หูเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าเก้าร้อยกว่าเก้าร้อยกว่า ได้อยู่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  ต้องระวังโดนฟีดนะฮะ โอเคเก็บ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 มามามา มามามาลุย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้อย่างผิวอย่างผิวอย่างผิวโอ้ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออเรียบร้อยครับผมสรุปสรุป Reaper ไม่ได้ใช้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อันตราย สรุป Reaper ไม่ได้ใช้นะฮะโอ้โห จบเลย โอเคโอเคไปไปไปเคลียร์เคลียร์ทางเคลียร์ทางเคลียร์ทางโอเค สรุป Reaper ไม่ได้ใช้นะฮะโอ้ยเศร้าเลยทีนี้ Reaper ปล่อยมันอยู่นั่นนะฮะโอเคมานะฮะเราใส่เป็นโอ้โห ไม่มีเนื้อให้อีกแล้ว ผมว่าแล้วว่ารอบนี้ไม่ได้ใช้กับดักอีกแน่เลยเห็นตั้งแต่เห็นแววตั้งแต่เมื่อกี้ละโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีเนื้ออยู่มีเนื้ออยู่โอเคเอาเนื้อน่องมาเอาเนื้อน่องมา โอเคนะฮะ ต้องคอยเป็นองครักษ์รักษา น้องไม่ให้น้องโดนตี โอ้ยกินเลยดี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 จังดีจัง passive passive โอเค เอาเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะทีนี้ผมอันนี้ก่อนเก็บเข้า อ่ะฮะเก็บเข้าโปเกบอลนะฮะโอเค โอ้ยของไม่ได้ใช้อีกแล้ว โอเคกลับมาที่บ้านแล้วนะฮะโอเค น้องตัวนี้ยังอยู่อยู่ผมฆ่าทิ้งดีกว่า <laughs> ไม่โดนเออนั่นแหละ ฆ่าทิ้งดีกว่าน่าจะดี โอเคครับผมมา เออลืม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 โอเค Passive อ่ามาครับผม อ่าเรียบร้อยมาแล้วสำหรับน้อง Managarmr นะฮะโอ้ยอย่างเท่อะบอกเลยอย่างเท่ โอเค โอเค up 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 stamina ดีกว่าเลือดเยอะแล้ว โอเคนะฮะมา โอ้โหวิ่งไวด้วยนะประเด็นตัวนี้มา คลิกซ้ายผมอ๋อคลิกซ้ายเป็นตบคลิกขวา คลิกขวาเป็นอะไรอ๋อคลิกขวาเป็นพ่นอันนี้เดี๋ยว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 คลิกขวามันเป็นพ่นฟีดปะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยโอ้ยมีพุ่งอันนี้ด้วย เออเออโอ้โหแรงด้วยแรงด้วยแรงด้วย แรงด้วยอันนี้ไงมันเป็นพ่นฟีดนะฮะโอ้โอ้ยโดนไปโดนไป แล้วเพื่อนมันก็หยุดอ๋อไม่ได้อยู่ด้านหลังแต่มีเล็บยาวอยู่ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดโอ้อ๋ออ๋ออ๋อ นึกว่าติดค่าสลบนะฮะ โอเคโอเค up up อะไรดี up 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 เลือดเลือดโอ้ยเลือดเพิ่มเยอะเกิน ปึ๊บ อ่า stamina stamina สักสองพันแล้วก็ damage เยอะๆหน่อย โอเคมานะฮะเรามาดูกันดีกว่าโอ้ โหนี่ไงบินแบบนี้ โอ้โหกระโดดกลางอากาศได้สามครั้งนะฮะ อ๋อมันมันบินไม่ได้แต่ว่ามันแค่อันนี้เฉยมันบูทกลางอากาศได้ อ๋อเออเออแต่ก็มีประโยชน์อยู่ นี่เนี่ยอย่างกับนินจา ล่าสุดลืมบ้านตัวเองแล้วนะฮะบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ stamina มันหมดมาเลยบินไม่ได้เฉยๆ โอเค อัพ stamina ก่อนนะฮะ อัพเยอะๆเลย stamina เราจำเป็นต้องใช้นะฮะโหแต่ รี stamina นานมากโอ้โห เอาเอาแล้วเอาแล้วบ้านผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น เห็นโดมข้างบนก็รู้แล้วฮะเนี่ยนะเห็นไหม <laughs> เครื่องโคลนอยู่นู่นนะฮะโอเค รอมันรี stamina ก่อน แล้วดูด้านหลังทีเล็กนะฮะโว้ว โว้วกิก้าเลยเหรอเดี๋ยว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 รอได้ตัวโหดๆกันเดี๋ยวผมค่อยมาจัดการ <laughs> เออผมเอา mech มาจัดการก็ได้นี่ mech ผมมีติดปืนใหญ่อยู่ลืมโอเค อ๋ออ๋อมันมันอันนี้ไม่ได้มัน เออ อ๋อโอ้โหมันพุ่งได้ อ๋อก็คล้ายๆคล้ายๆอันนี้เลยนี่นี่ไง คล้ายๆอันนี้เลยคล้ายๆล็อกเด็กนะฮะ <laughs> โอเคแสดงว่าน่าจะใช้ง่ายอยู่ ผมเคยใช้ล็อกเด็กมาก่อนน่าจะใช้ง่ายอยู่โอเค นะฮะ โอ้โห เฮ้ย ดีเลยตัวนี้ดีเลย <laughs> เอามาใช้แทนล็อกเด็กนะฮะ <laughs> ดูดูดูหน้าตา เหมือนเสือเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Senomolix และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย